สวัสดีเช้านี้สุขทุกคน ตื่นมาเช้านี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา วันนี้วันพระมาทำบุญกุศลตักบาตรเสร็จแล้วพี่น้องมาปล่อยนกปล่อยป่าเนาะเด้อสิ่งไม่ดีก็ขอให้ไปไกลๆสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอเบิกบุญเนาะ เบิกบุญตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันขอข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพลังงานที่ดีเบิกบุญการเงินการทองเรื่องก้าวหน้าเด้อให้ดีสิ่งบ่ดีให้ไปไกลๆสิ่ง ดีเข้ามาในชีวิตเด้อ น้องมาเบิ่งป่าด้วยป่าหลายหลายป่านี้นี่ เด้ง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  ตัวตายก็มีไหมเต้นรำให้แม่ดูสิ อ่ะเต้นรำให้แม่ดูเออพูดอ่ะพูดอ่ะ อ่ะเต้นรำอ่ะเต้นเข้าไป เต้นเข้าไปมึงจะเรียนมา <laughs> อย่าไปไล่มันลูกอย่าไปไล่มัน พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งนกกระจอกเทศอยู่ฟาร์มน้อง มาหาลูกหาหลานเพิ่นมีฟาร์ม มีฟาร์มเด้นกกระจอกเทศตายไปแล้วตัวละหมื่นเนาะ ตายหมื่นสองตายไปแล้วสามตัว โอ้โอ้โอ้ส้นกันโอ้โอ้รถไฟส้นกัน <laughs> เอาเอาเอา
สามปีอ่ะแล้วอันนี้เถียงนาใครเนี่ย
มาพี่น้องมาเบิ่งนกกระจอกเทศมานี่มาลูกมา มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็ว พี่น้องมาส้มนกกระจอกเทศพูดอะกลางปีกรับลมรับอย่างอยู่ พูดพูด พูดเอาไป แล่นแล่น ฮะอ่ะแล่นออกกำลังกายเห็นบอกเพิ่นแล่นจ็อกกิ้งพี่น้องเขาดูแลสุขภาพนะเขาวิ่งจ็อกกิ้ง <laughs> อะไรมา พี่น้องมาเบิ่ง กล้วยงามเพิ่น พูดอะอาเลียลูกหลานของจะคว่ำแท้อีเมียก่อนค่ำ
ขอ
เจ้าของมันอยู่เกาหลี
ไม่ได้
อาคีซี่หนูนี่
ซื้อมา
อ่ะได้ปลาเปิดละเลียอะไรลูกเลียอะไร
เออให้เลี้ยงไว้รอมัน
ไปจับอีห่านมามันเค็มเหรอ <laughs> นี่น้องพามาเบิ่งมึงดูพุ่นอะ
แสนกับ หนึ่งพัน
ตัวไหน
แสนกับแปดร้อย
ตัวนี้ แสนกับแปดร้อยสันป้าพี่น้องดูพุ่นอะตัวนี้ราคาแสนกับแปดร้อย อีแม่ข่อยคืองามแท้เขาลูกคืองามแท้ลูกพุ่นอะป้า เก็บชมพู่อะไรอันนี้ยังนี่ อะไรนี่
รสชาติ เหมือนจะรสชาติ
อย่าไปให้มันเลีย
เหมือนจะรสชาติ
อย่าไปให้มันเลียถ้าเอาดินมาด้วย
แล้วจะรสชาติยังไง
อย่าไปให้มันเลีย
มันก็เค็มไงขี้ดังมันนะ
อย่าไปให้มันเลีย
ขอจับหน่อย
เออบ่เคยจับมาลูกหล่ะอะจับจับ
เสียงหมดไปหมดแล้ว
จับลูบหัวเบาๆลูกลูบหัวเป็นเด็กดีนะครับ โอ้ดมพร้อม <laughs> โอ้จะจูบอะจูบก็จูบอะจูบโอ้ยหักหลายมึงดูพี่น้อง
จะจู บ
ไปจับควายกัน
จูบงัวงามควายงามเพิ่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขี่มันก่อน
เออไปขี่ด้วยไป
ไม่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 ขี่
มันจะชนนี่ลูก
ไม่
ไม่เอา
ขี่ตัวเล็กนวล
มันลุกขึ้นอันเขามันแทงเด้อไม่
ขี่ตัวเล็ก
มึงดูล่ะ
กลัวบ่
ขี่
เขา
ตาย
ลูกมัน
งามงาม
แง่ไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เนี่ย
เขาสวยมากเลยอ่ะ
ตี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 
เขางามเนาะ
ตีตี
เข้าไหน
ตัวนั้นจะหูจะคว่ำเนาะนี่ก็
ข้อนั้นหรือข้อนี้ล่ะ
ตัวนั้นเท่าไหร่
ลูกลูกมัน
ตัวนั้นเท่าไหร่ลูก
ไม่รู้
ไอตัวนั้นมันเท่าไหร่
ไก่อยู่กับควายด้วยเหรอ
หน่อย
อยู่ได
อยู่มันอยู่ด้วยกัน
้
<laughs> ก็อยู่
ไก่มันติด
มันตัวเท่าไหร่ลิง
มีแมลงบนควายไง
ตัวนี้เท่าไหร่ลูก ไอตัว
ควายไม่
แสนมั้ง
ไม่คุยไก่
แสนเท่าไหร่
ไม่มันชอบ
แสนแสนสามเนี่ย
แสนสามพี่น้องอันตัวนั้นแสนแปดตัวนั้นแสนแปดตัวตัวนอนที่หูจะคว่ำ
บูบี้ บูบี้สีนี่เนี่ย
เขางามงามคนนี้คุ้ยงาม ซีรีส์เอ้ย คุ้ยงามมาเบิ่งคุ้ยงาม
นั่นน่ะ
ซี
น้องลูกของหลาน
อย่าเข้าไปเด้อมันชนซีเด้อ
พ่อคนอีกต่างหาก อีกต่างหากอันนั้นอีหยังน่ะบ่ดิบ่นั่นเป็นหยังน่ะป้าไปเบิ่งพี่น้อง ต้นกระจอกเทศก็เห็นเมื่อกี้นี่เนาะหิวกระจอกเทศที่พุ่น
ไปตามไก่
มีสิบสามตัวท่านคุ้ยงาม มาเด้อมาเด้อ ถ้าเลาะเบิ่งคุ้ยงามพี่น้องคลิปนี้ มาฟาร์มของลูกของหลานกันมาเยี่ยมของลูกหลาน
เออ ที่จริงอ่ะ
เขาเฮ็ดฟาร์มคุ้ยงาม
ถ้าเราไปดูตัวควายน่ะ มันจะประมาณแปดหมื่น
มาแม่มาแม่
เพราะว่ามันจ่อย
ถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าออก
ตอนนี้
ไม่เก็บหรอกถอดรองเท้าก่อนเออ
ตอนนี้มันมา
หลานกระไดมึงดูถอดรองเท้าออกมามาหาป้ามา
ถ้าซื้อนี่ ได้สองสามเดือนแล้วนี่
เร็วมาให้ลูก
มันเพิ่งมีเนื้อมีหนังกลับได้
นี่ดินี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
แต่ตัวลูกมันอ้วนแล้วนะ
ตา อันนี้เท่าไหร่พ่อเบา ตัวนี้มันอ่ะ
สองแสน
บางที่สองแสน
นี่ตัวนี้แหละ
ซื้อมาแพงกว่าเพื่อนในคอก
แพงกว่าเพื่อน
เออ ดูตัวนั้นงามกว่าเนาะตัวบักแสนแปดงามกว่าไอ้ตัวนี้สองแสนพี่น้องบางนี้เด้
อาดิตุบิตุ
บางนี้เท่าไหร่
นั่นควายยายเลี้ยงไว้รอควายบ้านเราเนี่ยแหละ
สองแสน
<laughs> แต่ว่าไข่คุยบักนี้เนาะ บางนั้นคุยงามฮะ
แม่เย็น แม่เย็นเอแม่แม่แม่ของไอตัว
อะไรลูก
หนังมัน
อีหลา
คอกเด็กที่มันตัว
จะติดติดกัน
ย
ใหญ่ๆนั่นแหละ
อยู่ด้วยนี่หนังมัน
ตัวนี้มันถึงเป็นควายงามเนี่ย
เออเนี่ย
พวกนั้นมันเป็นควายบ้าน
แต่เขาคืองามกว่ามัน <laughs>
มันมีตัวนี้เป็นควายงามอยู่ตัวเดียว
แม่ผมจะ
อันนี้มัน
ไม่เห็น
คว่ำแม่
ไม่เห็นกระดูกเลย
งามเลย
นะ
เนี่ย
ไม่เห็นงามเลย
เอาก็มาดูด้านข้างดิ
คุยบ้าน
จับได้ไหมอ่ะ
เนี่ยมาดูข้างๆอย่าไป
บัว
ไม่ได้
ดูหน้ามัน
ด้านหน้า
อันซุ่มนั่น
ถ้าดูด้านหน้ามันมันจะเหมือนกัน
รูปลักษณ์มันน่ะเหรอ พวกรูปลักษณ์มันน่ะเหรอ
แต่ว่าซุ่ม บัวดู
อ่ารูปลักษณ์
ดูรูปร่างมันซุ่มนั่นงามกว่าเนาะตัวนี้สองแสน
ก็ดูเนื้อดูหนังมัน
ตัวนั้นแสนแปดปะติ
อ๋อเขาจะดูหนังดูอะไรมันมีดูกไหม
ตัวนั้นแสนแปดมันบ่
ดูกล้ามเนื้อมัน
มีอะไรไหม มันมีแต่เนื้อตัวนี้นะ
มีโค้งโค้งบั้นท้ายมัน
โอ้มันไม่ค่อยมีโครงโครงกระดูกเหรอ
นี่เด้ท้ายของมันนี่ไงดูก้นบั้นท้าย
มันไม่เหมือนตัวนี้
อืม
จับได้ไหมเราอ่ะ
ดับได้ตัวนี้จับได้
เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เห็นเกงกางเกงไอ้เจเกไอ้ตรงนี้นะเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันไปเลย
อุ้ย นี่แหละก้นของมันคุ้ยงามพี่น้องคุ้ยงามสิเบิ่งตัวนี้มัน
พวกนั้นมันยังมีเกเกอยู่ด้วยนะ
เต็มเลยอ่ะ
อืม
เจไอ้สะโพก อันนี้จะเป็นอันเดียวกันหมดเนื้อนะ
เนี่ย พูดอ่ะ
แล้วถ้ามัน
อันนี้คุ้ยงาม
มันก็จะเหมือนไอ้
มีลูกมันจะออกมาแบบนี้ไหม
ตัวตัวนี้
ควายไอ้วัวไอ้นั่นแหละ
ก็ต้องมาเหมือน แม่มันนะ
ตัวนี้แพงกว่ามูลวะ
อันนี้แม่หรือพ่อเนี่ย
บอกพ่อบ่า
ทั้งคอกตัวนี้แหละแพงกว่าเพื่อน
แม่หรือพ่อ
อืม
ก็ซื้อมาแพงกว่า
แม่หมด
ตัวเมียหมด
เอาแล้วตัวผู้ล่ะ
ว่าเอา
ตัวผู้มีแค่เด็กสองตัวนั่น
สัตว์ เขาเขาไปสอดอันนั้นเนี่ยพ่อพันธุ์ที่ว่าเขาจะเลี้ยงไว้นะ
บักตัวนี้เด้พี่ตัวนี้เท่าไหร่พ่อบ่า
มีสองตัวตัวดำกับตัว
ก็ซื้อมาเก้าหมื่นตัว
ตัวนี้เก้าหมื่น
ได้ต้นลูกมาด้วย
อันนี้งามบ่งามงามกันก็งามบ่
ก็ไม่งามเท่าไหร่แต่มันสูงเขาบอกว่าเขาอยากได้ความสูง
บ่ รูปลักษณ์มันดีหุ่นบอดี้มันดีบ่
เขา <laughs> อยาก
ดูควายก่อน
ความสูงมันใดเหรอแต่มันสูง
เออ
พูดเห็นไหม
กว่าแม่มันพุ่นเนาะ
ไดโนเสาร์มันต้องอยู่ไหน
มันแหกแม่
มันดี
เดี๋ยวครับมาเอาซื้อมะลิอ่ะบ่
เออมันดี
ที่ว่าไอ้กระดูกคอมัน
นี่หน้าหน้าเคย มาเพิ่ง
บางมาดูแถวเนี่ยมันแหกคาเสื้อ
ยังไงลูกมันก็ได้สูงนี่แหละ
โอ้สูงยาวเขาดีบ่ติ
นี่
วันละสามร้อย
น้ำลายคือเหย
หนูไม่กล้าเลยกับมันอ่ะมันแหกเป็นไหม
เห็นไหม
อยากขึ้น
ลาบ่เบิ่งบ่ลูกฮะหนูไม่ดูเหรอคะ
เห็นไหมผลงานลูกลูกชายเธอน่ะ
ฮะ
ป๊ามาป๊าตีฟรีนะ
ชอบมันเด่น มันเหียบเลยนะคะ
อันนี้ป้าเย็น
คอยยังมาเปิดหัวเขาค่อยดูอยู่
ป้าเย็นย่ามาเฉยๆนะถ้าป๊าป๊า
มันเป็นปูดหรือไม่ปูด
มา ป๊าตีฟรี
อีกสายใจเกียงยีน มาหลามาลูกมาให้แม่จับแน่ให้แม่จับหน่อยมา
ดีๆตกไปนะตกไปพี่ควายกินเลยนะเนี่ย
ป๊า
ให้แม่จับหน่อย
อืม
ตบออกจากบาทเด้อย่าเด้อย่าเฮ็ดเด้ตบเด้
เนี่ยไอ้ตัวนี่มันเนี่ยมันจะไม่เหมือนควายบ้านเราเนี่ย
ตบเด้มาหาแม่มามา
อืมมันไม่ฟันท้ายมันไม่โผล่
โครงกระดูกมันน่ะเหรอ
เนี่ยไอ้นี่มันจะหนาจะใหญ่เนี่ย
ถ่ายมันน่ะบันถ่ายมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
นอกมันนอกมันน่ะ
เนี่ย
เออเขาเรียก
อ่า
ไม่เหมือนตัวนี้เหรอ
ว่านอก
อืม
มันก็มองมาเถียไอ้นี่มันหนาตัวนี้
มันไม่เหมือนตัวนั้นด้วย
อืมนอกมัน
ตัวนั้นคอมันจะไม่หนา
อะไรนอกให้ยังลูกอย่าเฮ็
อันนี้จะคอหนา
กล้ามเนื้อมัน
ดเฮ็ดลูก
ไม่ไม่ไม่อันนี้
อืม
ตัวผู้